สุขสันต์วันเกิดครบรอบ 40 ปีนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
40สี่ผู้ชายก็เด็กกว่าปะเขากินเด็กอ่ะ
อิจฉาเนาะ
อิจฉา
ผู้ชายดูดีมากเลยนะ
Check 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 CR 10 20 30 40 ไม่ใช่ปัญหา อายุที่เพิ่มขึ้นมา ผมไม่ถือสาเรื่องปกติ ความรักของผมนะสิ ยิ่งเติมตามเกณฑ์เข้าใกล้วัยทอง ของขวัญที่เตรียมให้แฟน เป็นของแทนใจให้คุณ
กระเป๋าแบรนด์เนมใช่ปะ
เอ้ย จริงดิ
น้ำหอม
ไม่มีแน่แน่
เพชรพลอย
ไม่มีตังค์หรอกครับ
ทริปทั้งเมืองปารีส
เอาไว้ครั้งหน้าเถอะฮะ ผมมีแค่ความห่วงใยอยากให้คุณไปนานๆมอบให้ผ่านแอป Check PD อ่ะงงละสิว่าเช็คอะไร ถึงคุณยังแจ่มยังใสโรคภัยไข้เจ็บก็ควรเริ่มคิด 40 เป็นวัยใกล้ชิดกับความเสี่ยงโรคพาร์กินสัน Check PD Check PD Check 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 โหลดแอปเลย ไปเช็คกันเลย Check PD Check PD Check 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 มาเช็คให้รู้ก่อนโรคพาร์กินสันป้องกันได้
ใช่ค่ะ แอป Check PD 40 เมื่อไหร่โหลดได้เลยค่ะ ตรวจประเมินความเสี่ยงโรคพาร์กินสันได้ง่ายๆ บนมือถือของคุณเอง โหลดแอป Check PD พาร์กินสันยิ่งเช็คเร็ว ยิ่งรู้เร็ว ยิ่งป้องกันได้
Check PD Check PD Check Check PD Check PD Check.